Cheater! Maximize!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Transformers Fall of Cybertron ใน chapter ที่ เจ็ด แล้วนะทุกคน โอ้โห เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆนะ ก็ต้องจัดให้กันสักหน่อยนะ นี่ ด่านนี้เราเล่นเป็น Swindle นะครับผมก็ยังเป็นฝ่าย Decepticon อยู่ดีนะ ก็คือใน chapter ที่แล้วนะครับผม Vortex กับ Brown นะครับผมทำลายสะพานนะทำให้ไอ้เครื่องขน Energon เนี้ยยานพาหนะเนี่ยนะครับย้ายตำแหน่งนะ แล้วเราก็ต้องเป็นคนหยุดไอ้ยานนี้นะครับผม ซึ่งเราเป็นแค่ไอ้ Decepticon ตัวเดียวนะ เราจะทำอะไรได้วะ เออ ไปเริ่มกันเลย ผมจะมีซีรีส์เกมใหม่นะครับผมเป็น God of War นะ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับผม ซื้อมาแล้วนะ Chapter ที่เจ็ด Belly of the Beast ใช่ไหม น่า <laughs> จะใช่ นี่ครับ ต้องย้ายเส้นทางนะ
Finally, the bridge is destroyed.
ฮะ สำเร็จแล้ว ไอ้สะพานนั้นพังจนได้
Decepticons, the time to attack is now!
Decepticon ถึงเวลาโจมตีไอ้ยานนั้นแล้ว
What?
ฮะอะไรกัน
Starscream! Blast off eyed their defenses!
Starscream
The transport's guns will shred you to bits!
ไอ้ยานนั้นยังมีป้อมปืนป้องกันอยู่เลยนะ
I have no patience for your cowardice, Onslaught!
แกมันก็แค่ขี้ขลาดออนสล็อต
Decepticons, it is time to reclaim the Energon that is rightfully ours!
ถึงเวลาที่เราต้องเอา Energon ที่เป็นของเรากลับคืนมาแล้ว
Attack! Attack!
Decepticon โจมตี โอ้โห แม่งรีบร้อนไอ้เหี้ย Starscream แม่งโอ้โห พาไปตายกันเต็มเลยมึงเป็นหัวหน้าอะไรเนี่ยกู
Idiot. Blast off, Swindle. Time to salvage this mess.
Swindle
We're moving into position now, Onslaught.
ถึงเวลา ไปจัดการให้มัน แล้ว ขอยืมเกราะไปหน่อยนะ Blast Off นี่ กด Q ครับผม เป็น skill เหมือนแจ๊สนะครับผม นี่เป็นสลิงนะโอ้โหไอตัวนี้พิวมากเลยนะว้ายอุตส่าห์บินได้ บินได้ บินได้ด่านเดียวเองกู กูต้องมาเล่นเป็นรถอีกแล้ว ไปกันเลย
Climb to the underbelly of the transport
เราต้องหยุด
and see if you can't find a chink in the armor.
ไอ้ข้างล่างนี้ นะครับอืม เฮ้ย
Their firepower is too much.
อ่า
Scream, what did you lead us into?
<laughs> มันเถียงกับ Starscream อยู่นะครับว่าแบบ
Just keep firing.
โอ้พลังงาน
Ignore the slaughter.
อะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Get a move on, Swindle.
ป้อมปืนแม่งเยอะชิบเป่งเลย
Yeah, Starscream's getting smacked real good.
อืมยิง ไป โอ้ Decepticon ไหนวะเหี้ยอืม Decepticon เหรอมึง ลงมาดิเอ
So, um, how do I stop this thing?
อแล้วก็ เราจะไอ้นี่ หยุดไอ้สิ่งนี้ยังไงเนี่ย
Swindle, hit the back wheels. See what you can do to slow it down.
Swindle ดูสิทำอะไรให้มันช้าลงได้กว่านี้
I'll blast the wheel struts. Good idea.
ยิง ล้อมันเหรอโอ้
Take all four of them out and hurry.
เป็นอะไรที่ดี
I'm detecting acid pools dead ahead.
นี่ หยุดล้อมันแล้วเราจะจัดการ air support นะ คือป้อมปืนข้างบนนะครับ ยิง อืม อืมอ่ะทุกดอก หมด ล้อหนึ่งซ้ายหลังพังไปแล้ว ถึงเวลาจัดขวาต่อ เสร็จครับ โอ้ Autobot มึงมึงทำอะไรกูได้
Back wheels are offline, but those acid pools are gonna make it tricky to get to the front.
ข้างหลัง พังแล้ว รู้สึกว่าเราต้องไปข้างหน้า เพื่อจัดการหยุดต่อ
Try using your grappling hook, Swindle. Right. I'll blast me some Autobots on the way.
โอเคข้าจะจัดการ Autobot ระหว่างทางเลยแล้วกัน
Alive. You realize acid does more than just cinch your paint job, right?
วู้ ฮู้ ขึ้นไปบนขวานะครับ เหมือนมีตังอยู่เยอะเลยนะตรงนี้ ขึ้นชึบนี่ กองขุมทรัพย์นะครับ โคตรมันเลยด่านนี้ จริงๆมันก็มันทุกด่านนะเกมนี้ เกมโปรดเรายังไงเราก็รัก Let's go ไปกันเลย เราต้องไปประตูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ตรงนี้ไม่น่ามีของนะ ด่านนี้สั้นมากเลยนะทุกคน ผมเลยอยากรีบเล่นต่อนะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ จะได้มีเวลาตัดงานยังไงล่ะ ไปแล้วก็ ไอ้ข้างหน้านี้ มี Decepticon มาแล้ว โอ้กูไม่มีปืน เฮ้ย อย่าบอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I should be
อืม มึงนะ โอ้ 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 เฮ้ย <laughs> ยิง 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 ขังก่อน น่ารำคาญนี่เนี่ย อืม ยิงนะครับ ยิง อ้า ตายกันซะพวกมึง Autobot เหรอ นี่เก็บแปลงแบบแปลงนะครับผม ดึงตรงนี้ได้นะ เปิดทางไป ต่อเลย Let's go
Scratch one gate.
เฮ้ย พังประตูแล้ว เรารีบตามไปนะครับ นี่เดี๋ยวด้านซ้ายมีไอ้นี่นะครับ ของให้เก็บ คือ audio log นะ ด่านนี้มี audio log อันเดียวนะครับผม ก็คือ อันนี้ โอเคหมดแล้วนะครับ มีแค่อันเดียวนะ จะพูดถึงกลุ่มไอ้นี่นะครับ Combaticon นะครับ ก็คือพวก Swindle Onslaught Brawl Vortex อ๋อ Buzz เออ Buzz Off นะครับ Let's go เอ้ย มีนี่ อืม ตัวบินนะครับ
Just ahead. Time to finish this thing off.
อืม เราต้องหยุดไอ้สิ่งนี้แล้วนะ
Autobots on the way. Rocket goes bye-bye.
อืม Rocket ยิง โอ้อ้าวเคลียร์แล้ว เฮ้ย ผมไม่เปลี่ยนปืนเลยอันนี้ ผมจะเล่นให้จบเลย กูจะ เอาพวกมึงเอง Autobot ไม่มีใครจัดการมึงได้ นอกจากกูนี่แหละ โอ้ แปลงร่างนะครับ ถ้าโดนระเบิดอันนี้
You're going to stop this
เราต้องหยุด
Do it now.
เราต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ได้เลย
That left a big
หมดแล้วครับ เรียบร้อย easy นี่พังล้อทั้งสี่ข้างได้แล้วนะ ในเวลาห้านาทีเอง ไหวเนี่ย โอ้โห มีคนบอกนะครับว่าไอ้นี่ไม่ใช่คลาสไททันนะ ถ้าไททันมันจะเป็นเหมือน Omega Supreme เลย เอ้ยไม่ใช่ เป็นอย่างกับ Metroplex เลยนะครับผม อันนี้คือใจแอนนะครับ มีสองตัวนะทีนี้ เล่นวิธีผมแล้วครับ ยิงอัดระดับนี้เลย ตรงนี้เลย อืม ไม่ต้องกลัว มันจะตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะ เราเอาตัวเดียวก่อนนะครับ ให้มันตายตัวหนึ่งเลย มึงไม่ได้เกิดหรอก ตายแล้วครับหนึ่ง โอ้ย กระจอก เอาอีก อัดอย่างเดียว คนมาเลย กระสุนหมดไหม หมดไหม อย่าหมดนะขอร้อง กู กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยชึบ มาดิ Autobot โอ้โอ้กระสุนหมด อ่า สวยแล้วกู เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ โอ้ ยิงยิงยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป จิบเป่งแล้วกูต้องเอากระสุนจากไหนดีเนี่ย ตายกระจอกเฮ้ยเอาตัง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  อย่า cutscene อย่า cutscene อย่า cutscene จากการโอ้โห cutscene ก่อนกูไม่ได้ตังค์อี โอ้โหนี่ครับ อ้าว และดูเหมือนยานมันจะไอ้นี่ได้นะ โอ้โหเปลี่ยนจากไอ้นี่นะครับ เป็นทางทางบกเป็นทางอากาศแทนนะคือสามารถบินได้เหี้ยมึงออโต้บอทมันฉลาดนะเนี่ย บินซะแล้วเราอุตส่าห์จัดการล้อมาได้นะมันยังมีไอ้นี่นะครับแผนสำรองให้หนี ขึ้นไหม เราต้องไปจัดการต่อนะครับอันนี้ อืม ไอ้สตาร์ทีมแม่งก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆทำคนอื่นเขาลำบากเดี๋ยวกู ออนสล็อกเป็นคนคิดแผนมาเลยนะ อ่าจบ chapter chapter ที่แปด
Take down those anti-aircraft guns.
Combaticon Combine
I need to bring the dropship closer.
อ่าหยุดก่อน <laughs> จบ chapter อย่างไวเลยนะครับ chapter หน้าก็จะมาเล่นให้ดูนะครับอาจจะได้เห็นในวันเสาร์นะก็คือตารางลงคลิปผมก็คืออังคารพฤหัส เอ่อเสาร์อาทิตย์ก็คือสี่วันต่อสัปดาห์นะครับผมแล้วก็จะมีเกมใหม่นะครับผมคือเกม God of War นะรอติดตามนะถ้าจบเกมนี้ก็อาจจะเล่น Transformer ภาคอื่นไม่ก็ God of War ผสมไปด้วยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผม จะทำให้ถึง หนึ่งแสน Subscribe เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผมเยี่ยม